สวัสดีครับผม มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนู กินแซ่บๆครับ ว่าสิก้อยกุ้งครับพี่น้องกุ้งที่เฮาดักได้มานะพี่น้องเนาะ กุ้งสดๆเป็นๆเลยครับ กุ้งฝอยเนาะครับ ไปดักมากับหมานเติบอยู่พี่น้องเฮากะหลังจากที่เฮาล้างเรียบร้อยแล้วเฮากะ เอาออกมาใส่ ภาชนะที่เฮาที่ สิเฮ็ดกินแล้วครับ เอามากะว่าพอกินกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็น่าสิพอแล้วล่ะครับ พอแล้ว เริ่มด้วยใส่พริกผงก่อนครับ ใส่พริกผงผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ ใส่ตามที่ต้องการเนาะพี่น้องเนาะเอาต่อไปก็ หัวอาหารครับผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย เฮาก็สิใส่ประมาณนี้แหละครับ ข้าวคั่วครับบาดเนี่ยข้าวคั่วถ้าได้เฮ็ดเองคั่วเองเนี่ยสิหอมเป็นพิเศษเด้อพี่น้อง แต่อันนี้เฮาได้ซื้อมาครับ คั่ว ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าครับ ปลาร้าต้มสุกเด้นี่พี่น้องเหยาะน้อยๆพอครับอย่าใส่หลาย น้ำปลาครับ น้ำปลายี่ห้อใดก็ได้แล้วแต่คนมักเนาะ จากนั้นก็ ต้นหอมผักชีครับที่เราหั่นไว้แล้ว เราก็สิใส่แค่ต้นหอมกับผักชีครับสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่คนมักแล้วก็บักนาวครับ นาวแล้วแต่ผู้มักสมมักบ่สมอันนี้ก็ได้ถ้ามีบักกอกนี่สิแซ่บกว่านี้ได้พี่น้องอันนี้บักกอกเฮาบ่มีครับบักกอกหรือมะกอกป่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็แค่คนละครับคนให้เข้ากัน คนเข้ากัน กะว่า เข้ากันแล้วก็ คนจนกว่าเข้ากันแล้วครับกะว่าเข้ากันแล้วเฮาก็ ซิมเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อืม บ่แม่นสิได้อยู่ติครับเอา ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับบัดนี้ ฮ้อนๆคำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง <laughs> คำบ่ใหญ่บ่แซ่บเด้ต้องคำใหญ่ๆครับ อืม สุดยอดครับสุดยอดแซ่บอีหลี จักคำก่อนนะ อืมแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ ครับจังใดก็คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ